สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะครับมีเพื่อนๆ เอฟ ซี ของเราถามเข้ามานะครับว่ามีนะครับอาการ ไฟกระโดดออกตามสายคอยล์หัวเทียนนะครับมีอาการไฟกระโดดออกตามสาย สายคอยล์หัวเทียนเนี่ยมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรนะครับอ่าวันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ และก็เล่าแนวทางในการแก้ไขให้กับเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังกันนะครับเพื่อนๆอ่ะเอาเป็นว่าจากประสบการณ์ของเรานะครับที่เราเคยเจอปัญหาตรงนี้มาก่อนที่เราจะเจอปัญหาตรงนี้เราก็เถียงกันกับลูกค้านั่นแหละนะว่าอ่าเวลาเราบีบคลัตช์ปั๊บนะเวลาเราบีบคลัตช์ปั๊บเนี่ยบีบคลัตช์แล้วนะครับมันมีไฟกระโดดเนี่ยแถวแถว แป้นไปหามือคลัตช์ไปหาสายสลิงเบรกหรือว่ามือเบรกบ้างนะครับมันมีไฟกระโดดนะครับหรือรถบางคันแตะเบรกแล้วไฟหน้าสว่าง อ่าแตะเบรกหลังนะเป็นรถออโต้เนี่ยแตะเบรกหลังไฟหน้าสว่างก็มี นะครับอ่ารถบางคันหักแฮนด์ไปด้าน ซ้ายไฟไม่สว่างแต่หักมาด้านขวาไฟหน้าสว่างก็มี นะครับทุกท่านนะอ่าตรงนี้นี่ก็คือ อ่าเหตุการณ์ที่เราได้เจอนะครับรวมไปจนถึงมีประเด็นหนึ่งนะครับเราไม่เชื่อลูกค้านะเราก็ไม่เชื่อลูกค้าด้วยความมั่นใจของเรา นะครับ อ่าว่าเราไม่เคยเจอปัญหาไงเขาบอกมาว่าขับไปดีๆเนี่ยพอเดินโดนความชื้นบ้างแตะเบรกแล้วไฟช็อตคน นะครับอันนี้เจอมาแล้วล้มกลิ้งกับตัวเองมาแล้วนะครับทุกท่านอ่าแล้วสาเหตุมันเกิดมาจากอะไรล่ะขับไปดีๆมีไฟโดดตามโครงตามโครงสร้างตามตัวถังนะครับรถบางคัน นะครับมีไฟกระโดดเนี่ยแถวแถวมือลิงเบรกเงี้ย อ่ามือลิงลูกเบี้ยวเบรกเงี้ยนะครับอ่าหรือว่าบางคันนะครับสตาร์ทเครื่องอยู่ดีๆพอคุณเอามือมาแตะจะทำการตั้งเบรกแล้วไฟดูดคุณนะครับมันก็มีนะครับมันเกิดขึ้นได้นะครับมันเกิดขึ้นมาแล้วทีนี้นะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่ามันเกิดมาจากจุดนี้ให้สังเกตดูดีๆว่า จุดรวมสายกาวนะครับจุดรวมสายกาวเนี่ยนะครับ สายกาวหรือว่าสายดินหรือว่าสายขั้วลบเนี่ยนะครับมันจะขันลงที่ โครงสร้างของตัวรถอาจจะสองจุดหรือสามจุดโดยปกตินะครับ การลงกาวเขาจะลงกาวใกล้ๆจุดหมุนอย่างเช่นไดสตาร์ทนะครับอ่านะครับมันจะมีสายกาวของไดสตาร์ทอยู่เนี่ยเห็นไหม นะครับอ่า แล้วภายในตัวเครื่องนะครับคุณอาจจะเห็นรถบางรุ่นมีสายกาวขันให้เห็นเลยขันเข้ากับตัวน็อตแข้งเครื่องให้เห็นเลย นะครับแต่นะครับบางคันมันก็ไม่มีให้เห็นเพราะว่ามันขันอยู่ในชุดมัดไฟนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการขันยึดโครงกาวอยู่ในชุดมัดไฟก็จริงนะครับแต่บางทีนะครับสายไฟของเรารถของเรามันเก่านะครับมันเก่าสายไฟมันอาจจะขาดในไปเส้นสองเส้นสามเส้นนะครับแต่มันยังไม่ขาดทั้งหมดละนะครับอ่ารถของเรามีอาการกินกระแสในเมื่อไฟวิ่งไปที่หลอดไฟหน้าเยอะมันก็ต้องวิ่งกลับมาลงกาวเยอะเหมือนกันทำให้เกิดอาการลงกาวไม่พอนะครับมันก็เกิดปัญหาหลายๆอย่างขึ้นตามมาหลังมานะครับทุกท่านนะ ทีนี้นะครับในเมื่อเรารู้แล้วว่ามันเป็นเรื่องของสายกาวนะครับเราก็ทำการนะครับถอดออกมาขัดนะครับขัดด้านหน้าด้านหลังของสายกาวขัดขั้วแบบนี้นะครับอย่างเช่นคอยล์หัวเทียนเนี่ยมันจะมีลงกาวอยู่สองด้านถูกไหม เราก็ขัดทำความสะอาดออกซะ นะครับแล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับอ่ารถบางคันไฟหน้าไม่สว่างนะครับลองต่อสายกาวขั้วไฟหน้านะครับเอามาขันลงที่ตัวถังนะต่อสายกาวจากขั้วไฟหน้ามาลงที่ตัวถัง นะครับทุกท่านอ่าขันเข้ากับหูโช้คก็ได้นะครับทุกท่านนะก็ขัน ลองดูนะครับแล้วก็รถบางคันนะครับอาจจะต้องทำการนะครับต่อสายกาวขั้วลบนะต่อสายกาวขั้วลบนะอ่าแบตเตอรี่ไม่มีสักลูกเลยอ่าต่อสายกาวขั้วลบขันลงที่ ตัวโครงสร้างนะหาจุดขันลงที่ตัวโครงสร้างเพิ่มสายกาวเข้าไปอีกหนึ่งเส้น แล้วให้มาเพิ่มสายกาวนะครับจากตัวเครื่องมาลงตัวมาลงตัวโครงสร้างด้วยนะครับเพราะว่าบางทีรถไปทำสีมานะครับเครื่องกับโครงมันไม่ลงกาวกันเพราะว่าสีมันคั่นกลางอยู่นะครับทุกท่านบางทีเราก็ต้อง ทำการต่อสายกาวเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็สรุปงานได้ว่านะครับอาการไฟกระโดดออกตามสายคอยล์หัวเทียนนะครับหักแฮนด์แล้ว อ่าด้านหนึ่งไฟหน้าสว่างด้านหนึ่งไฟไม่สว่างหรือบางคันแตะเบรกแล้วรถไฟหน้าสว่างขึ้นมานะครับหรือบางคันมีไฟกระโดดแถวแถวมือเบรก มือคลัตช์หรือว่ามือลิงลูกเบี้ยวเบรกหลังนะครับอ่าพวกนี้มันเกิดมาจากเรื่องของอาการลงกาวไม่พอนะครับอันนี้ให้เพื่อนๆพี่น้องเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับเพราะว่า อ่า สนิมนะครับเนื่องจากสนิมสายไฟขาดใน นะครับอ่าอันนี้มันก็ทำให้วงจรไฟมันไม่เต็มร้อยเหมือน รถเดิมๆนะครับเพื่อนๆมีผลต่ออัตราเร่งมีผลต่อไฟชาร์จมีผลต่อความสว่างของ ระบบไฟภายในตัวรถของเรานะครับทุกท่านดังนั้นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับก็อย่าได้มองข้ามนะครับอยากให้เพื่อนๆไปทำการต่อสายกาวเพิ่มนะครับในกรณีที่นะครับเป็นรถเก่านะครับทุกท่านรถที่เกิดปัญหาหรือไม่เกิดปัญหาก็แล้วแต่บางทีเราก็ต้องทำการ ต่อสายกาวเพิ่มมันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับหาสายไฟมาต่อลงโครงสร้าง ตัวถังนะจากตัวถังก็ลงมาเครื่องนะครับจากขั้วไฟหน้าก็ขันเข้ากับ แถวแถวโช้คแถวแถวแฮนด์นะครับตรงนี้ก็เอาไปพิจารณาใช้ให้เกิดประโยชน์ก็แล้วกันคลิปนี้จบไว้เท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ